กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับเด้อ อ่ามื้อนี้กับพ่อพ่อกับลุงโบคือเก่านั่นล่ะครับ อ่ามื้อนี้ลุงโบสิพามาเบิ่งการทำมาหากินอีกมื้อนึงล่ะครับอยู่ไสแล้วว่าซั่น อ่ามื้อนี้อยู่ประตูระบายน้ำลำน้ำเชิญพี่น้อง อ่าอยู่ระหว่างบ้านกุดแคน บ้านเรา นี่ล่ะครับผม เอ่อแต่ว่ากะขันไปทางกุดแคนกะสิไกลกว่าครับ อ่าบ้านกุดแคนตำบลโนนทอง เอ่ออำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง อ่าน้ำไหลมาตั้งแต่ผู้มันอ่า ผู้มันเมฆเอียงผู้เราทั้ง ชัยภูมิผู้เราพี่น้อง เอา เฮามาเบิ่งกันมื้อนี้ว่าเป็นจั่งใดยกย่อ อ่ายกหรือยกสะดุ้งสิได้กันหลายซ้ำใดครับผมเบิ่งบรรยากาศซะก่อนพี่น้อง เอา นี่ก็คือสะดุ้งครับเป็นแถวฟังทั้งหมดเลยครับ เอ่อตอนนี้กาทั้งเจ้าหน้าที่ อ่าเขาเจ้ากา ปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วพี่น้องบ่หกคือเก่าเลยเด้ เออสำหรับ อ่า อ่าประตูระบายน้ำลำน้ำเชิญ เอานี่ก็คือกำลังปรับปรุงภูมิทัศน์อยู่พี่น้องเฮ็ดให้ดีขึ้นวันต่อไป เอาสุดยอดครับ ฟังแล้วบุญสิเป็นแหครับอ่าเสี้ยนแห อ่าฟังทั้งขอบขอบไก่เป็นเสี้ยนสะดุ้งเอาพี่น้องเฮาเสือเบิ่งกันว่า อ่าเสี้ยนสะดุ้งเฮาสิหมานซ้ำใดว่าซั่นว่า มื้อนี้เปิดประตูระบายน้ำสองบานจาก อ่าห้าบานเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อเปิดบานกลางๆเลยนะครับสองบานว่าซั่นว่าเอ้า เบิ่งกันว่าสิได้กันหลายซ้ำใดครับ อ่าเบิ่งกันแต่ละสะดุ้งพี่น้อง อ่า เอา เบิ่งกันพี่น้องเบิ่งกันครับ อ่าสะดุ้งแรกสะดุ้งแรกเป็นไดว่าซั่นได้บ่ว่าซั่นว่า เอาสะดุ้งได้กำลังยกกระสิทธิ์ผ้ากันไปเบิ่งตอนนี้แหละพี่น้อง เอา ได้บ่ว่าซั่น น้ำก็ค่อนข้างไหลแห้งอยู่แต่ว่าบ่แห้งคักปานใดครับ อ่าน้ำก็มีหม่องเลิกหม่องตื้นนะพี่น้องเด้อ สำหรับผู้กระเจ้าลอยน้ำบ่เก่งหรือว่ายน้ำบ่เก่งก็มาน้ำหมู่ครับ อ่ามีใส่เสื้อชูชีพนำพี่น้อง เอา บ่เป็นหยังดอกสีตีนยังรู้พลาดพี่น้อง เออเอาเขามาหาอยู่หากินเขาก็ต้องระมัดระวังตัวเองแหละครับเอาเบิ่งสะดุ้งแรกครับผมสำหรับเซียนสะดุ้งพี่น้องเออเอา ได้อยู่พี่น้องได้จับได้บายอยู่ครับ ปลาขาวสอยตัวใหญ่ๆพี่น้อง อ่านี่แหละครับผมปลาขาวสอยในตำนาน อ่าบ้านกุดแคนบ้านเล่าพี่น้อง อ่าอำเภอหนองเรือครับผม เอ่อปลาสร้อยในตำนานพี่น้อง ตัวใหญ่ครับส่วนใหญ่ปลาก็สิหลั่งไหลมาแต่เขื่อนอุบลรัตน์พุ่นนะพี่น้อง เอ่อเพราะว่าเปิดน้ำมื้อมื้อเช้านี่แล้วว่าสั้นเอ่อถามผู้กระเจ้ามาซีดเบ็ด บอกว่าเปิดมื้อเช้าแล้วพี่น้องแต่ว่าปลาก็กำลังสิขึ้นมาแล้วว่าสั้นน่าจะเป็นมื้ออื่น เออมื้ออื่นน่าจะปลาน่าจะขึ้นแล้วล่ะครับคิดว่าอ่ามื้อนี้ก็ตรงกับวันวัน อาทิตย์นะพี่น้องเด้อ เอาเบิ่งจังหวะนี้จังหวะสองของเราเป็นไดว่าสั้น มาบ่ว่าสั้นเอา อ้าวพ่อได้คือกันละพี่น้องเอ้ยแหงไก่นาประตูระบายน้ำเท่าไรก็แหงได้เท่านั้นละครับ เอาปลาขาวซอยตัวงามๆครับ เออมื้อนี้บ่ว่าตะเซียนสะดุ้งนี่พี่น้อง อ่าเซียนเบ็ดเฮาก็มา มื้อนี้ก็ปรากฏกันใจกันหลายคนอยู่ครับ บางคนก็มาซิดยามมื้อคืนถนัดบ่คือกันพี่น้องอากาศเย็นครับ อ่ายามมื้อคืนได้บรรยากาศในการหาปลาว่าซั่นว่าอ้าวผู้ใดตาดีก็มาโลดครับหากินยามมื้อคืนเออสำหรับผู้ขาตาบ่ค่อยดีครับ <laughs> เออเอา เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องหาอยู่หากินครับ เออแล้วแต่ถนัดว่าสิหากินแนวใด บางคนก็ถนัดแห อ่าบางคนก็ถนัดสะดุ้งบางคนก็ถนัดเบ็ดพี่น้อง เออส่วนใหญ่ก็สิเป็นทั้งอ่าผู้หนุ่มๆนั่นล่ะครับอ่าเขาเจ้ามักมาซิดเบ็ดว่าซั่นว่าเอ้า จังหวะนี้ก็พอได้ว่าซั่นว่า สวยๆครับสวยๆครับ เออเอาสะดุ้งแรกซะก่อนพี่น้อง สะดุ้งแรกแขกมานว่าซั่นว่าเอาเบิ่งกันเรื่อยๆครับ เออฝาขามไปทั้งปุ่นบ่ได้พี่น้องไกลครับ เออไกลเติบอยู่ ย่างอ้อมพุ่นละพี่น้องเอาสุดยอดครับ ถือว่าบ่ธรรมดาครับ หาอยู่หากินครับไกลมันได้กับมาครับ บางคนมาจากพุ่นละครับ เออเขาข้อพุ่นละว่าซั่นว่าเพชรบูรณ์ เออบางคนก็มาตั้งแต่ศรีสะเกษ สุรินทร์ก็มีพี่น้องเออมาหยังล่ะว่าซั่นมาสิบเบ็ดว่าซั่น <laughs> อ้าวถือว่าสุดยอดครับผม เออทางขอนแก่นเขาเจ้ามี อ่า ลำน้ำสำคัญสำคัญครับผมจากลำน้ำเชิญนั่นสิพี่น้อง ไหลเรื่องเขื่อนไหลลงเขื่อนอุบลรัตน์เอ่อลำน้ำพอง จากเขื่อนอุบลรัตน์ไหลลงพูนลำน้ำซี่ลำน้ำมูลไปพุ่นละพี่น้อง เออแล้วก็ลำน้ำซี่กับผ่านเนี่ยครับผ่านขอนแก่น เออคือผ่านทั้งเขื่อนชนบทพุ่นละเออผ่าน ถือว่าเป็นแม่น้ำที่ อ่ายาวที่สุดในประเทศไทยนี่แหละครับเอา สุดยอดครับ จะได้กลับมาหาอยู่หากินคือเก่านั่นแหละครับเออ เอา มื้อนี้ก็บางคนกับมานครับบางคนก็พอได้อยู่ได้กินครับแต่ว่าได้สุคนพี่น้องได้น้อยได้หลาย เออเอา เบิ่งจะว่านี่ต่อครับ แต่ละจังหวะตอนนี้ก็งวกไปคุยอยู่ครับ เออว่าเป็นจังใด ได้หลายไปว่าสั่นเอา
โอ้ใช้มาเบิ่งป่าเขามาเบิ่งป่าเขา
ยกย่ำไรกับพ่อได้อยู่ได้กินแล้วว่าสั่น เสียละพี่น้องหาอยู่หากินก็เป็นเสียละพี่น้อง เออได้น้อยได้หลายมันไผมันมันคือว่า เออหลังจากฝนตกแล้วพี่น้องวันหนึ่งฝนตกครับ เออหนีฝนเหยียบบ่ทันพี่น้องเอ้ยเอา เออฝนเศร้าแล้วเขาก็มาประจำตำแหน่งคือเก่านั่นละ เอาเบิ่งสะดุ้งแรกซะก่อนพี่น้องอ่าส่งสีมานว่าสั่นว่าตอนนี้กำลังงวกคุยกันอยู่ครับ เออเอา อีกสักครู่อีกสักครู่แล้วก็สิยกให้เบิ่งพี่น้อง เอา เป็นจังใดสิได้กันบ่ว่าสั่นสะดุ้งนี่พี่น้อง เฮาไล่ไปแต่สะดุ้งเนาะแต่ละสะดุ้งเนาะพี่น้องเนาะเอาพอได้กินครับสะดุ้งนี่โอ้ยเอาได้หลายตัวครับปลาข้าวซอยปลาซอยพี่น้อง เออบ้านกุดแคนบ้านเราบ้านกุดแคนลานปลาสร้อยว่าสั่นว่า <laughs> เอา อ่าตาเราบอกให้ฟังว่าสั่นเออเขาสิเปลี่ยนแล้วว่าสั่นว่าจักสีแม่นเลี้ยงกิ่งหรือว่ากิ่งกับบ่รู้แล้วพี่น้องตอนนี้เขาจะปรับภูมิทัศน์พี่น้องสามารถที่ท่องเที่ยวได้ครับอ่าน่าจะท่องเที่ยวได้พี่น้องสำหรับผู้เขาเจ้ามาเบิงวิธีการทำมาหากินของคนอีสานบ้านเฮาโดยเฉพาะหาปลา เออมาซิดเบ็ด อ่ามายกสะดุ้งมาวานแหพี่น้องสามารถสิมาเบิงได้ครับให้เขาเจ้าเฮ็ดแล้วซะก่อนนะพี่น้องเด้อเออผู้เขาเจ้าอยากมาเที่ยว อ่าประตูระบายน้ำลำน้ำเซินว่าสั่นเฮาก็ค่อยแวะมาเบิงพี่น้อง เออเขาเจ้าหาอยู่หากินเป็นจังใดพี่น้องโอ้ยคึกคักครับพี่น้องเอ้า เบิ่งสะดุ้งแรกแขกมานเป็นจังใดว่าสั่นตอนนี้ก็คุยกันอยู่ครับยกเมียแล้วว่าสั่นเออบางนึงฝนตกแล้วก็บ่เศร้าดอกแล้วก็ยกอยู่คือเก่านั่นละเอ้ามา จังหวะนี้เป็นจังใด อ้าวพ่อได้พี่น้องพ่อได้ เอาสามสี่ห้าตัวก็โอเคแล้วล่ะครับ เออปลาบ่พอได้ขึ้นครับครับกันมันได้ขึ้นเป็นกิโลก็บ่พอครับ เออบางคนก็ยกบ่ขึ้นบ่ละ เออกันมันหลายอีหลีครับผม เอาถ้าฟังข่าวฟังข่าวพี่น้อง อ่าว่าปลาสิขึ้นยามใด ปรากฏก็บ่ปานใดนะครับแต่ว่าก็พ่อพากันได้อยู่ปรากฏสำหรับเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ แหก็พ่อได้พ่อได้อยู่ได้กินแล้วว่าซั่นเสียได้หลายขึ้นแต่กี้ก็บ่พันได้ได้หลายละ ต้องทาจักหน่อยพุ่นล่ะพี่น้อง อ้าว โดยเฉพาะสะดุ้งนี่นะครับสะดุ้งลูกโบกำลังถ่ายถ้ำอยู่นี่อ่าติดหลายก็ทุกสะดุ้งเด้อพี่น้องเด้อ เออเอาค่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆครับ อ่าสิเบิ่งเล่าจักคู่จักพักซะก่อนเป็นได้เล่าสิมานตลอดกาลบ่ว่าซั่นว่าเอาเบิ่งกันครับ เอาจังหวะนี้ก็พอได้ตักพี่น้อง ปลาขาวซอยสวยๆครับ แต่ว่าบ่ค่อยเต้นปลาขาวซอยน่าจะเป็นปลากุ้มมากกว่าพี่น้อง เออหรือบ่กับปลาบักแปบแล้วว่าซั่นว่าเออปลาขาวซอยมันสิเต้นดีเด้พี่น้องเออเอา น่าจะครับน่าจะ เออบ่ขาวซอยกับบักแปบนี่แหละครับบ่บักแปบกับปลากุ้มนี่แหละพี่น้อง เอออันนี้ก็ซูมเข้าไปได้พี่น้องเด้อ เออบ่ได้อยู่ไทยอยู่ไกลครับซูมเข้าไปเพื่อเห็นว่า เออเราได้หลายส่ำใด เอาตอนนี้ก็น้ำก็ไหลอยู่เรื่อยๆครับผมคาดว่าน่าจะปลาจะขึ้นอีกบ่กี่มื้อเนี่ยแหละครับคาดว่าเอาตอนนี้กำลังปลามาซ้ออยู่ว่าซั่น เอาพอได้ว่าซั่น หากินย่ำเบิกคำนะพี่น้องเด้อนี่ก็อยู่ประมาณบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่โมงแล้วล่ะ เออ คนก็เริ่มลังไหลมาบางคนก็เจ้าก็พลละครับซิดฮอดย่ำมาขึ้นพลละซิดเบ็ด อายกสะดุ้งก็ยกฮอดย่ำมาขึ้นวานแหก็ฮอดแวะวานย่ำมาขึ้นพลละครับ อ่าพ่อได้อยู่ได้กินของเราล่ะครับผู้มันก็ได้ขาย เออขายเป็นหลักละพี่น้อง พ่อได้เงินใส่ว่าซั่น เอาได้หลายก็ดีใจน้ำเล่าครับ เออได้หน่อยก็พ่อได้อยู่ได้กินครับบ่ต้องไปซื้อตลาดพี่น้อง เอาสะดุ้งนี่ก็ได้เรื่อยๆครับ อ่า มามึงจังหวะนี้ต่อครับอ้าวเต้นแล้วครับเต้นออกครับเต้นเข่าว่ามีพี่น้องอ้าว อ้าวจังหวะนี้สุดยอดครับ โม สุดยอดครับสะดุ้งนี่ อ้าว ได้กันเรื่อยๆสิล่ะครับ
ขึ้นว่านี่เปลี่ยนเป็นปรากฏ
เอาสะดุ้งนี่สิลายได้หลายเป็นพิเศษว่าสั้น เอา เบิ่งบรรยากาศโดยรวมสะก่อนพี่น้องเบิ่งตั้งแต่เล่าหลายว่าสั้นเอาเบิ่งบรรยากาศครับ เอออันนี้ก็สะดุ้งสอง สะดุ้งสามสะดุ้งสี่ เอออันนี้ก็ผู้เสียอันนี้ก็สะดุ้งห้า เออไล่มาเรื่อยๆพี่น้องเออเอา มีหมองง่อยยกสะดุ้งดีดีสะดุ้งหก สะดุ้งเจ็ดอ้าวเบิ่งสะดุ้งเจ็ดกำลังยกพี่น้องเป็นจังใดได้บ่ว่าซั่นว่า เออกันไก่ออกจากนาประตูระบายน้ำก็บ่ค่อยถือบ่ได้หรอกครับ อ่าถือกระเทียละโตสองโตพี่น้อง ทำเลนี่ดีที่สุดว่าซั่นว่า เอานี่ก็คือบรรยากาศข้าง อ่า อ่าข้างริม อ่าประตูระบายน้ำลำน้ำเชิญพี่น้องเอาพวกละครับเลี้ยงนี้จะเสียนสะดุ้งครับผมเอา เหมือนกันเรื่อยๆครับ เพราะว่าพ่อดูอยู่พี่น้องพ่อคนเทพผู้มาหายกสะดุ้งนี่ อ่าพ่อดูอยู่ครับ แต่ว่าก็ส่วนหลายกันล่ะพี่น้องอ้าว ยุบใหญ่ๆพี่น้องอ้าวสุดยอดเล่าละครับมื้อนี้ อ้าว ตอนนี้ก็ทั้งเส้นเบ็ดก็เริ่มลังไหลมาแล้วพี่น้อง เออบางคันรถก็มาเป็นสิบคน อ่าเข้าเจ้าก็มาซิดเบ็ดครับพี่น้อง
ลงไปอย่างก็
เออมาแต่ไก่ก็มีมาแต่ไก่ก็มีว่าซั่น เออส่วนใหญ่ก็สิเป็น อายุรุ่นๆนี่แหละครับเออเขาเจ้า
น้ำไม่ใช่ไปแห้ง
อ่าซิดเบ็ดเก่งว่าซั่นอ้าว
เปิดสองบาทนึงมันไปแห้ง
แต่ว่าเสี้ยนสะดุ้งเฮาส่วนใหญ่ก็สิยามมื้อเว้นละยก ยามมื้อคืนยกบ่ถนัดว่าซั่น <laughs>
ตัวต่อตัว
เสี้ยนเบ็ดเสี้ยนแหมักหลายครับยามมื้อคืนเพราะว่าปลามัก มักเที่ยวยามมื้อคืนนี่พี่น้อง เอา ตอนนี้แมคโครก็เฮ็ดงานอยู่ครับผม เออพูดละครับโอ้ยเขาเจ้าเฮ็ดคู่ขึ้นอย่างดีเลยพี่น้อง เออก้อนหนานั้นน้ำท่วมสุปีสุปีอ้าวจังหวะนี้ก็ได้ครับ ป้าดที่โต ยุบใหญ่ๆเลยว่าสั้น เออ สุดยอดครับสุดยอด เอา สะดุ้งแรกนี่หมานที่สุดละครับ เออ สุดยอดครับ เอา เอาจังหวะนี้ต่อครับ โอ้ยแตกโพๆแล้วพี่น้องเอามา โอ้ สุดยอด เอามึงใกล้ๆครับ ซูมเข้าไปอีกพี่น้อง ไล่กันเรื่อยๆเสียละครับสะดุ้งแรกครับสะดุ้งสองสะดุ้งสามบ่ปันใดครับบ่ค่อยติดครับ ติดเทละตูพี่น้องโดนๆติดครับบ่คือสะดุ้งแรก เออมุมนี้เป็นมุม ป่าอยู่ครับ เจ้าบางนี่ไว้พูดได้ประโยคกันหน่อยนะข้างๆนี่เนาะ
จักแล้วฟังนี่บ่เห็นเลยสงสัยมันสิติดเหล็กติดหยังดู
อืม
เขาเลยลงมาเส้นปลาน้ำมันไปตีเขาพุ่น ถ้ามองนี่แล้วมองสิเป็นไปตี
นี่มองนี่มองเก้านี่มองนี่เคยถือดูอยู่นี่ เจ๊ปูเคยมายกอยู่นี่
เจ็บปูยกซื้อพี่
อืม
ถ้าสิยกง่ายเยอะน้ำท่วมมาท่วมรอบสองนี่มันมันสิยกง่ายเพราะว่า มันว่าท่านขาดเหล็ก
อืม
สิยกกันดีรอบสอง
เอาพี่น้องเบิ่งกันเรื่อยๆครับเอากระซ่อนกระสิร้อยหนี น้ำน้ำร้อยไปน้ำน้ำแล้วพี่น้องเอาจับดีๆครับจับดีๆว่าสั้นว่า เอาตอนนี้ก็เบิ่งกัน ใกล้ๆแล้วครับ เอาฟ้ากะห้องครับทางทิศ ตะวันตก ฟ้าห้องเบิ่มครับหลังจากฝนตกไปแล้วพี่น้อง เอา สวยครับ อ่าเห็นตัวปลาน้ำกระเจ้าอยู่ว่าสันว่าเอามาแต่ว่านี่เป็นยังไง เอาข้อได้อยู่ได้กินพี่น้องเอาสวยว่าสัน เออ เอาบางคนก็ลอกค่อยถาตั้งบักโดนว่าสันเพื่อสิได้มา หาป่ามึงนี่มาย่ำใดน้ำก็บ่ไหลจักเทื่อว่าสันเอามือนี้ไหลแล้วล่ะพี่น้อง เอามาโลดว่าว่าสันแล้วว่า บ่อึดบ่อยากมองยกว่าสัน <laughs> แต่ว่าสิมีป่าบ่มีป่าก็อีกเรื่องนึงนะพี่น้องเด้อ เออเขาเจ้าเฮ็ดใหม่แล้วมองยกบ่อึดบ่อยากว่าซั่นเอ้า สุดยอดครับสุดยอด เอามาจังหวะนี้ต่อครับ อ่าสะดุ้งนี่เป็นสะดุ้งที่หมานที่สุดครับใน ระยะเวลานี้ครับเอ้าได้แล้วครับได้ตักแล้วพี่น้อง มา เอา แต่ละหลายตัวแล้วครับแต่ยกกับบ่พลาดแล้วครับของเรา เรียกว่าสุดยอดครับ
เย็นไหมด้วย เย็นไปลงเย็นไหมด้วย
เอา บางสะดุ้งก็เริ่มขยับขยายมองแล้วพี่น้อง มองนี้มันบ่หมานมาสั่น เออเอา หามองแล้วครับมองได้มันหมานก็สิไปตั้งแล้วว่าสั่น เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังครับเอาสิลงมองใดว่าสั่น เอาเบิ่งกัน เอา ใกล้ๆครับมองที่แรกนี่แหละครับเอา ได้บ่จังหวะนี้ได้คือเก่าบ่
ไว้ไว้มันปวด
เอา
เพราะว่ามันโทษถือ
ได้อยู่ครับได้อยู่เอาเบิ่งจังหวะนี้ครับหลังจากย้ายมาแล้วเราสิได้บ่ว่าซั่นว่า เอาเบิ่งสองสะดุ้งนี่ครับ เอ่อไล่มองแล้วเราว่าสั่นเอามาเบิ่งกันครับพี่น้อง มา มาบ่สะดุ้งนี่มาบ่เอาเบิ่งกันครับ
เจ้าบ่เห็นอยู่หน้าบ้านเจ้าอยู่เฮ็ดจังได๋บ่เห็นว่า
อ้าวบ่หมานครับบ่หมาน เออสะดุ้งนี่หมานคือเก่าว่าสะดุ้งนี่เอาเบิ่งกันครับ มายกขึ้นแล้วพี่น้อง เอากับพ่อได้เป็นกอบเป็นกำพี่น้อง นะ คาดว่ามืออื่นคนน่าจะมาหลายครับ อ้าวสะดุ้งสอง อ้าวสะดุ้งสองกับพ่อได้ครับ เอาพุ่นละครับฟ้าห้องหึมหำหึมหำแล้วครับพี่น้อง เอาสะดุ้งแรกต่อครับ เอาผู้ใดบอกว่าในกู้พาครับฟ้าไปกู้ได้พี่น้องเด้อฝนจะตกแล้วบัดนี้เอา มาจังหวะนี้ครับ โอ้เต้นออกก็มีครับ เอาพ่อได้พ่อได้ว่าสั่น เอาสะดุ้งนี่มาบ่ว่าสั่นเอาเบิ้งสองสะดุ้งนะพี่น้องเด้อ อาจจะหมานครับสองสะดุ้งนี่เอาเบิ้งเล่าครับ
บ่ได้ห้อย ซื้อซ่าเขาก็ทันเขาเขาอยู่นี่กติกาไหมบ่แล้ว นั่น ขนาด
อ่าเบิ้งจังหวะนี้ครับสะดุ้งสองครับมาบ่
มันน่าเกลียดตอนที่ว่ามันย่างรัดหน้าเขาเนี่ย เขาไปปวดแล้วเขาก็ไปยืนทาเนี่ย
เอ้าพอได้เยอะครับพอได้เยอะอ้าวสะดุ้งแรกครับ มาบ่ อ้าวว่าปั่นใดครับอ้าว ปลากันลอยล้อลงไปเรื่อยๆแล้วแล้วพี่น้อง เออเอา เบิ่งอีกจักสองสามยกซะก่อนครับคือบ่ว่าสั้น เออขันบ่คือก็จะได้ง่ายมองครับ เอา พอได้ครับพอได้ครับ เออเอา สะดุ้งสองสีเมียเลยล่ะพี่น้อง เมียเลยล่ะครับเคลียร์ขี้ดินเลนแล้วพี่น้อง สะดุ้งสองมา เบิ่งกันครับผม เอ้าเงียบเหงาครับ เอากลับมาสะดุ้งแรกครับ มาเบิ่งกันพี่น้อง เอาแต่ว่านี่มาวะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเริ่มสิลอยล้อลงไปแล้ว เดี๋ยวค่อยขยับด้วยพี่น้องเด้อ เออเอา เบิ่งอีกจักสองสามจังหวะ เขาก็จะได้ลำลากันเด้อพี่น้องเด้อ อีกจักสองสามจังหวะ เออว่าเป็นจังใด เออเอา มา เอาคือเป็นยังสั้นพอได้เยอะครับเอาสะดุ้งสอง สะดุ้งสองกับพ่อได้ครับ อ่าสะดุ้งแรกกับพ่อได้สะดุ้งสองกับพ่อได้พี่น้อง เอาดีใจน้ำเล่าครับผมผู้ข้าเจ้าได้ปลามัน ได้ปลาหลายครับ เมื่อปรับแสงขึ้นจังน้อยพี่น้องมันคึมครับอากาศคึมพี่น้อง เออแสงอาจแสงน้อยครับตั้งแต่เมื่อเช้านี่เราพี่น้อง เออ เอา มืออีกจักสองจังหวะครับผม อ่าอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกันมักคลิปสนุกสนุกแบบนี้ อ่าอย่าลืมติดตามชมทั้งช่อง YouTube อ่าช่องไทยอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ หรือบ่กระทั่งแฟนเพจ Facebook ไทยอีสานบ้านเฮากันล่ะพี่น้องคันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้และกดติดตามให้นำเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงาน ช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนล่ะพี่น้องเอ้าเบิ่งอีกจักสองจังหวะว่าซั่นแถมแถมว่าซั่น เอาเขาก็สิได้ล่ำลาจากกันไปพบพ้อกันในคลิปหน้านะพี่น้องเด้อเอามาอย่าให้เสียหน้าเสียหนวดนะพี่น้อง เออเอาจังหวะแรกจังหวะแรก อ่าแถมแถมว่าซั่นเอ้า พ่อได้ตากว่าซั่นว่าเอา สะดุ้งสองเป็นได เอาสะดุ้งสองกับพ่อได้ครับ เอาสองตัวว่าซั่น เอาค่อยจังหวะหนึ่งเน้นเน้นนะว่าซั่นว่า เอาเบิ่งกันพี่น้อง จังหวะสองเน้นเน้นนะว่าซั่นสองสะดุ้งนี่ เออสิได้คือเก่าว่าว่าซั่นเอา เบิ่งกันครับ เวลาฟังตะวันตกฟ้าห้องหึมๆแล้วพี่น้อง เก็บเสือเก็บผ้าไปแล้วว่าสั้นเอา ฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อสิเปียกว่าสั้น เอามา จังหวะสุดท้ายของคลิปนี้ครับ สะดุ้งแรกครับเอา มาบ่มาบ่ใหญ่เสียหน้าเสียหนวดเอาเต้นแล้วพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับ อ่ะ มื้อนี้ลุงโบก็ขอขอบคุณหลายๆที่ติดตามชมนะพี่น้องเด้อเอาพ่อๆกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ